สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฟื้นฟูสายตาของเรานะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆที่บ้านค่ะสำหรับท่านที่ work from home นะคะ บอกเลยว่าวันนี้เราก็จะเล่นกับลูกบอลเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะเป็นท่า U shape ค่ะ ให้ทุกคนกางขากว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืนในท่าสบายๆนะคะ ไม่ต้องเกร็งเกินไปนะคะ แล้วเรามาโยนลูกบอลเป็น U shape แบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราโยนเป็นตัว U แบบนี้ทุกๆ ครั้งที่จับบอลให้เรากระพริบตาค่ะ เสร็จปุ๊บจับบอลกระพริบตาค่ะ เสร็จปุ๊บจับบอลกระพริบตาค่ะ เสร็จปุ๊บจับบอลกระพริบตาค่ะทำแบบนี้นะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งค่ะ ไปเริ่มทำพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้ากระพริบตาด้วยนะคะ สิบหก เราจะแบบว่าได้ฝึกสายตานะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครึ่งทางแล้วนะคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม อย่าลืมกระพริบตานะคะ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
ต้องยักหน้าด้วยใช่ไหม
สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบค่ะ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะคะ ถ้าใครรู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็มีเวลามากพอก็ทำให้ครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านที่ปวดสายตาเป็นไมเกรนอะไรต่างๆนะคะ ตัวช่วยของมีนะคะ มีตัวช่วยดีๆตัวนี้นั่นเองนะคะ วิตามิน จี สาม ค่ะ น้ำผักผลไม้สี่ชนิดนะคะ ที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ ช่วยในการบำรุงสายตาผิวพรรณนะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ป้องกันมะเร็งสำหรับท่านผู้ชายด้วยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อได้เลย